7 นาฬิกากับ26 นาที เสียง เขียด เสียงคางคกร้อง เพลิดเพลินดีแท้ ในพื้นที่สวนสัตว์เขาเขียว เช้านี้สดชื่นมากๆ มีมวลความเย็นปกคลุม อยู่ด้านบน ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่เผือกมากๆเลยครับ แล้วนู่นกระทิงใช่ไหม อ๋อ กระทิง อ่ะ โอ้ขาแรงขาแรงน้องคางคก เอา
กำลังปรับปรุงกำลังปรับปรุงหลายที่หลายจุด
ไป อยู่ในช่วงปรับปรุงนะหลายๆจุดนะปรับภูมิทัศน์ ช่วงนี้ก็ อยู่ในสภาพแบบนี้ไปก่อน นะเดี๋ยวก็เกิดความสวยงาม อ่ะ
เขารื้อไปแล้วไงเขาจะปรับปรุงไง
นี่
เขาคงไปไว้ที่ไหนเราจะรู้เลยผมไม่ได้อยู่
พื้นที่ รอการปรับปรุงใหม่
ไม่ได้ทำงานในนี้ผมจะรู้เลย
โอ้วิศวกรอรรถพลจีนปรีชา วิศวกรเขาเขียว
ย้ายคอกหมีไปกรงหมีแล้วด้วย
ดีไซน์ แน่นอนแน่นอน